สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เวลา เก้านาฬิกา นายสุกิจครุฑคง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายนางอัญชาชูเกต นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมชี้แจงโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ในระดับจังหวัด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนรวมทั้งประสานความร่วมมือในการพัฒนานักเรียน ที่จบการศึกษาภาคบังคับ ที่มีฐานะยากจนและขาดโอกาสในการศึกษาต่อในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ให้มีทักษะด้านอาชีพ ในการเข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะฝีมือแรงงาน เพื่อหารายได้ช่วยครอบครัว ให้มีความมั่นคงทางอาชีพและคุณภาพชีวิตที่ดี ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ของกระทรวงมหาดไทย ณ ห้องประชุมประคำสวย ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นประธานการประชุม และมีนายเสริมศักดิ์ศรีสัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้รับมอบนโยบาย วันที่ สิบสี่ ตุลาคม เวลา เก้านาฬิกา นางอัญชาชูเกต นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าประชุมร่วมกับสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เก้า นครราชสีมา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะหรือ Bubble and Seal สำหรับสถานประกอบกิจการเขตสุขภาพที่ เก้า นครราชสีมา ผ่านระบบ คิสโก้ เวทเอ็ก โดยมีนายแพทย์ขจรศักดิ์แก้จรัส รองอธิบดีกรมควบคุมโรคเป็นประธานในการประชุม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด อุตสาหกรรมจังหวัด สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดชัยภูมิ และจังหวัดสุรินทร์ ในวันเดียวกันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เชิญสมุดไดอารี่และเจลแอลกอฮอล์พระราชทาน จำนวน สองพัน ชุด ถวายแด่พระพรหมวชิระโมลี เพื่อมอบให้พระภิกษุสามเณรที่เข้าสอบธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรี และคณะกรรมการควบคุม สำนักเรียนคณะจังหวัดสุรินทร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดสารลอย พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ โดยนายสุกิจครุฑคง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุรินทร์ เข้าร่วมในพิธีรับมอบ ด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยพสกนิกรชาวไทย ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน